น้องอ๊ะอายสกุณาพรครับ
อายนาลาไฟ น้ำตาลังลีลังไหลน้องนี่เป็นห่วงหลายถามเขาอายว่าเป็นอย่างน้อ คันว่าถึกทิมประเทศซิมขอตกก็สอคิดรู้ตนสาใจอายแท้นอ เศร้าให้สานออย่าท้ออายจ้า เห็นลมยมฟ้าเอิ้นเอาพันมาสู่เคียงของอายอยู่ดินแดนดาวเดือดร้อนทางใด ให้มาไวๆสู่ใจเจ้าดา ขวัญเธอเขาต้องอยากยำลงตมให้เฝ้ามายาอยากยังอยากอยู่ยายเคียงมายา มายาควันยา เอิ้นขวัญใจอายอย่าพอสิงหันอย่าพันสิงไอแต่นี่ต่อไปมีแต่แนวดีสิอยู่เคียงข้างคุ้มเคียงของพี่เศร้าให้สาติ ใจ อายสิเมื่อย โอ้ยเดโน เดโน ใจของไอ้พังสลายเบิดคาใจของไอ้พังสลายเบิดคาหูอยู่นะแต่กะจักสิแก่ซอยอายจังใด บอกกะได้กะซ้ำบอกนั่นละว่าอายกะยังห่วงหาผู้นำเขาคุณ บุญของอายมันขาดสายทางหัก บุญของอายมันขาดสายทางหัก อายหูจักนอละแม่นหักแท้แต่เขานั้นบ่พอ หูจักพอก็สิบ่เป็นแนวนี้รู้ตนที่คู่ใจหักมันกะสันกะเสียวเลี้ยวไปทางไม่กะสันกะเสียวเลี้ยวไปทางไม่ไอ้ไล่ง่ายนั่งไห้นกก้มหน้าคู่ฟู ถ้าสิแม่นคู่ฟ้าเพิ่นสิอยู่ให้อยู่นำกัน กฎของสวรรค์บ่บาดไม้บันเบี่ยงเบน แค้นจองแม่นอยู่ไก่ห้อยยอดกระโดดตุ้มนั้นมาเป็นคู่ครอง แต่อายน้ำตาน้องย้อนมาบ่แม่นคู่เขา เอิ้นขวัญให้เจ้าอยู่นำเขาให้มาสา พี พื้นปัตตภีแม่นขวัญเป็นลีอยู่ดงอยู่ป่า ให้ขวัญใจของไอ้มาอยู่น้ำน้องจองทักเข้ามา น้องสิอาสา หักแพงเบิ่งแย่งใจพี่ เช็ดสาน้ำตาของอายเช็ดสาน้ำตาของอายบ่พอสิตายข้าทิมซื่อๆถือทิมซื่อๆโอ้ยถือทิมซื่อๆอย่าเว้าอยากหลายอายเจ้าผู้ขี้เด้อขี้เด้อผู้ขี้เด้อขี้เด้อ โอ้ยหนอพอบักคำหมดแฟนกำถูกเขาตัวต้ม น้องสิก้มเก็บใจของอายมาเชียระไนให้ใส่ จา มาเชียระไน ให้ใส่ จา
ขอต้อนรับการมาของนางเอกน้อยเสียงตาสะออนหลายน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอเสียงพี่น้องชาวขอนแก่นในเร็ว เสียงแหบ
สองมือกราบลง ตรงศาลเจ้าแม่นาคีผู้สาวอุดรธานี เอ่ยวันดีที่เคย สัญญากลางท่ามะนาวไปควงผู้บ่าวมาก้มวันทาวันนี้ลูกมาคนเดียวแม่จ๋าพร้อมกับน้ำตา ที่โดนยำยี ขอเสียงคนมักมวนแน่จ้า ศรัทธาได้ใจถือมาลัยก้อนเบานั่นก็บอกตอกเขาบุกอังเอาหัวใจคักลายว่าสาธุเด้อคอยเธอทบทวนหัวใจอยากลากันไว้อยู่กันใดให้อายขึ้นมา สัญญาสัญญาต่อหน้านาคีแต่ที่เพียงนี้คำที่พูดไว้วันนั้นว่าแตกสลายดินมาลายผู้หมายลืมกันคำว่าน้องจบลืมกันตอนกันสั่นก็แน่แค่พี่ ลมเป็นเพื่อนเสียงนกเอียงลมเป็นเพื่อนเสียงนกเอียงอ้อเอียงจะมาเตียงมาแน่อยากมาในกระเตียงทิ้งมาแน่อยากมาในกระเตียงทิ้งมาแน่น้องอยากแล่จะขัวดอกซ้อนดอกซ้อนผู้ดอกซ้อนดอกซ้อนแค่ก่อนตั้งแต่คำบ่จำบ่จำบ่จำบ่น้องหาเมียก็กันไปนะพี่น้อยนะพี่น้อย เสียงลมไวๆดังค่อยๆอ้อยอิงในหูสากุณาเอิญคู่ใบไม้ปูลวงลวงวันแม่นาคีอันเราพี่เป็นทำทวงหรือไอตีบวงไปสาวควงคนไฟงอ หัวใจเศร้าอยู่บนเกาะเจ้าแม่นาคีบังหน้าไฟ น้องไทยพักไปดี เสายังกับพ่อไอ้นี่เป็นหอดแค่ตั้งตะเทเสาอีลีลีเดชายน้องเสาอีลี อีลีเดชาย ฟังไทยแล้วก็เจ๊จังสนฟังไทยแล้วก็เจ๊จังสนการคือนกย่ำคำบอกใช่เอ่ยผู้ตัวไม่เตยก็ไล่ไล่แห่งใจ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  ไอ้ต่อยแล้วบ่มาไอ้ลันละนาละนวลนวลนี่นาลันนาละนวลนวลนี่นามาพร้อมคำลากันเด้อไอ้กันเด้อไอ้ บังไว้ละเบินบังน้องเจ้าบังไว้ละเบินบังน้องเจ้าตาข้ามาเนาบ้านดงอุดรตั้งแต่บ่มาน้องขอเพทั้งสองกล่าวขอพรไอ้ฮักชาเนรันดอนไอ้เอิญคำว กับใจ และจันแม่บอกคุณพี่และจันแม่บอกคุณพี่แม่น้ำพี่ยังเขียดจะคงมาน้องเย้าอ่อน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 วันบักไอ้ให้ลันนาขอลูกสิลอกันเขากันคงเรื่อยลงเรือนัดกันไปให้ได้เขียนให้เขาเดินยังกระถากันเขาผู้นั้นมาสัญญากันมาเด้ออายมาได้
เอาแม่แม่ถ่ายรูปขึ้นมาได้เด้อแม่แม่เด้อ ผู้ใดสิถ่ายรูปคู่กับหลานเดี๋ยวค่ะให้หลานร้องเพลงจบก่อน ยังแลนเขอมาถ่ายแล้วกันเด้อ เอาบัดนี้
เอาม้วนกันต่อค่ะ ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทักใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นไอ้มา บ้านที่สิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางชิงช้าก็ยังนำหาบ่พอ เจ็บใจให้ได้จนวันเสียอยากเป็นเจ้ารอข่าวบอกเขียนพัดมาพออายมารอให้น้อง นัดกันอยู่ข้างไกล นัดกันอยู่ข้างไกลเด้อก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 งอะเด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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 เจ็บใจแก้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเพราะว่าเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องว่าลืมเกินสัญญานัดเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย ตามหาอายว่างานก็บ่เห็นน้องทั้งใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องแห่งเจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอายมา บ้านที่สิงน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางเชียงชาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้ได้จนว่าเสียอยากเป็นจะรอก็บ่ ขับมาพออายมารอ ไม่ขอจะค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่แม่เด้อ
ตอนอยู่ข้างสไล
ยืดสาย
ตอนอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยว่าเจออยู่ข้างเด้งดึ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 งอะเด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้วคู่หลายคู่ลังคู่แล้วก็เลยได้แก้วให้บ่เศร้าเจ็บใจเราเข้ามาเป็นคู่น้องยืนดูอยู่ข้างเด้งดึงตกตะลึงน้องมายืนเก่งสัญญาณมาเจอบ่เห็น บ่เห็น อาย ขอบพระคุณค่ะ
แล้วผู้ใดจะถ่ายรูปกับหลานมาดิต้อแถวเข้ามาเลย แสนต่อ กับอีกหนึ่งผู้บริหารผู้มากความสามารถลูกหลานเจ้าพี่น้องจังหวัดขอนแก่นบอสนุพนิชพล
เออ
คนหลายผัว
ว่าไปทัวเนาะ
เป็นนายเป็นแต่เนี่ย
ถ้ากูเสียงแหบกับพอแห้งเลยนะสา
สู้เขาแม่ก็สู้เขา
โอ้ยเดนอเดนอขอหอมแก้มตัวสองเล็กสองที่พ่อได้อยู่บ่ขอหอมแก้มตัวสองเล็กสองที่พ่อได้อยู่บ่สาวใดนอแล้วปากมาได้ที่ขอน้องแต่งงานบ่ต้องยันเรื่องอื่นเด้อสาวบ่ต้องยันเรื่องอื่นเด้อสาวขอตัวสองเล็กสองไม่ขอหอมแก้มเรียกเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นเรียกเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเปิ้นบังเอิญพบปอจ้าจองประสานเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตดินแดนใดแก้มคือขาวคือนวลหนาแข้งเดนออกใจฉันจ้องจะเป็นผัวกอดกายใจฉันจ้องจะเป็นผัวกอดกายครับตุลาจะเป็นผู้น้องผู้น้องหยอกแก้มทุกคืนตื่นมือเศร้าไอ้จะลุกมาหอมมาจะงามยำเด็กไอ้จะหอมนางเจ้า บ่แม่นหมอเดาเดือลาโยบ่แม่นหมอเดาเดือลาเบิ่งออกชนะบ่แก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเอิ้นแก้มดีดีแก้มน้องเอิ้นแก้มดีดีแก้มแบบนี้แก้มหาเงินบ้านคำยังงามต้องหาเงินจริงยังงามต้องหาเงินจริงยามแก้มจะเป็นหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้างานหนักไอ้จะสู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าไอ้จะสู้บ่ถอยใจลอยใจสองโปแก้มใจลอยใจสองโปแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวไปผัวนอกใจแก้มผัวไปผัวนอกใจสุดแก้มใต้ผัวไปหาเงินเขาจะเอิ้นแก้มมันเงินคือฟ้าเขาจะเอิ้นแก้มมันเงินคือฟ้าคือจะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มไปบ่สำคัญการหอมแก้มไปบ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานจะมีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเงินใส่ สา
เออ
สอยจากบาทกันนะสา
เอาซอยต่อยพี่น้องฟักสอย นกแต่แต่บินควบไปหัว ผู้ใดบ่ทันมีผัวส่งเสียงแม่แล้ว จะมานัดเอาแท้แม่
บ่แม่นหมอเดาเดล่ะเบิ่งออกนะมาแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องก็อื่นแก้มปีดีแก้มน้องก็อื่นแก้มปีดีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมาคำถึงเมียงามต้องหาเงินเก่งโจ้เมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มจะเบ่งที่หอมเอาหอมเอางานหนักไอ้สู้บ่เศร้างานหนักไอ้สู้บ่เศร้าที่แก้มเจ้าไอ้สู้บ่ถอยอย่าลอยใส่สองหัวแก้มอย่าลอยใส่สองหัวแก้มให้จะแนมแล้วบรรยายแก้มผัวไว้ผัวนอกใจแก้มผัวไว้ผัวนอกใจส่วนแก้มของซ้ายผัวไปหาเงินเขาจะเงินแก้มมันเงินคือว่าเขาจะเงินแก้มมันเงินคือว่าที่จะได้น้องลาขอน้องแต่งการหอมแก้มไผ่บอสำคัญการหอมแก้มไผ่บอสำคัญหอมแล้วไปเหตุงานมีได้มีเงินใส่ เฮ็ดให้ น้องเงิน ใส่ สวดสวดจากบาทนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องชาวจังหวัดขอนแก่นสุภูทุกคนครับโอกาสดีครับที่หมอลำเสียงของนกพงศกรครับได้มาทำการแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งณศาลากลางจังหวัดขอนแก่นไม่หนังล่ะ
ป้าเหมยซื้อกล่องจุ่มให้
โอ้ยลูกบักดี ลูกบักดีตื้นตุ๊กตาไม่สู่
เจ้ากับเบิ่งลูกไผจะมา
กูก็เล็กถือว่าขา
คุณย่า กล่องสุ่มแพงมากเลย
เนี่ย อะไรนะ กล่องละพันเหรอลูก
ไม่กล่องน่ะให้หนูเงินพันน่ะให้ยาย
ขอบคุณ ของขวัญ Happy Birthday ย้อนหลังจากป้าเหมยค่ะ
จ้า โอ้ย เอาไม่เนาะพี่น้องเนาะ บอกเป็นทางการว่าได้ลูกบักนี้ห้องขึ้นไหม ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับกำลังใจจากพี่จากน้องพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นครับหมอลำเสียงมีหกนกพงศกรตั้งวงมา5 ปีครับนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่พวกเขาได้นำพาคาราวานนะครับหมอลำเสียงมีหกมาทำการแสดงให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันณศาลากลางจังหวัดขอนแก่นมีความภาคภูมิใจครับเมื่อวานนี้ไปงานทุ่งอุดรธานีก็มีความภาคภูมิใจแล้วนะครับเมื่อนี้มาพอพี่พอน้องชาวจังหวัดขอนแก่นในฐานะที่เป็น เมื่อวานนี่หัวหน้าวงอุดรก็ทำหน้าที่เด้
แม่นมือวัดเป็นหัวหน้า
นก
ของหัวหน้าอุดร
หัวหน้าอุดรทำหน้าที่หัวหน้านกพงศกรทำหน้าที่ครับ
เมื่อนี้เลยบัน
หัวหน้าจังหวัดขอนแก่นครับผมหัวหน้าวงจังหวัดขอนแก่นทำหน้าที่ครับผมลูกหลานชาวอำเภอบ้านไผ่ฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นกำลังใจให้หมอลำเสียงวิหคด้วยนะครับเด้อ
คือจะกำนันแพ้วายอีหลีล่ะ
หมอลำสองจังหวัดลูกเคิง
คือจะกำนันแพ้วายอีหลี
ว่า
คนขอนแก่นหน้าตาดีบัดยกเว้นเจ้ามัน
ว่าไปตัว
ฮะ
เป็นหยัง อีหยัง
ตื่นตุ๊กตาอีกแล้วหลานเจ้า
โอ้กูเมื่อย โอ้ยเนาะ
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ตุ๊กตาจักห้องร้านจักห้องโถงเดี๋ยวนี้เต็มบัดคอยที่ไปเปิดไล่สิเอาขายมือสองอยู่
หลายเสียเหลือเกิน
ขายจังไหน
ขอโทษขออภัยนะครับออกงานสมือท่านได้พักท่านได้ผ่อนอยู่พี่น้องเอ้ยตั้งแต่เปิดวงมานะครับ50-60 งานแล้วไม่ยังอีกล่ะ
ยะคะ ได้อีกแล้ว
อ่างแง่จะได้ในใบพันสองใบสามใบ
อ้างแบ่งพันกูไม่สู่
ขอบคุณของขวัญวันเกิดย้อนหลังนะคะ
พองไม่เคยให้ที่แบ่งพัน
ไม่
มัน
เอา
ค่ะ
อ้างดีแท้
พ่อไม่เคยให้
พอไปตัวเทียบตัวแดนลูกอีหละ
พูดเล่นนะคะพ่อให้
คุ
จ้า
เยอะ
ยกับพ่อพี่น้องกันลูก
บอกกับพี่น้องก็ลูกเวลามันหน่อยลูกลา
นะคะ
หนูชื่ออะไรนะคะ
พอตีเด็ก อ๋อ
อุ้ยจูนไม่แม่
หนู ชื่ออาอาย แล้วก็พ่อมึงตั้งให้นี่ศักกุณาพร โอเคไหม
โอเคค่ะ
เอาเงินอีกแล้ว ไม่ได้บอกดอกมือนี้ เอาอีหลาครับแพงลูกลา
สวัสดีค่ะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ลูกหลานพี่น้องอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะอยู่ไกลๆนี่แหละค่ะ
จ้าอีนี่มาแตกต่างมูเนาะสู
มันแตกต่างจะไร
โกสุมเนาะ
เอากูเข้าบางสัน
เอาบางนั้นอยู่อุดรกูอยู่ขอนแก่น กูมาจากสารคาม
เอาบ่แยกได้หรอ
มึงดิ
คอยเอาพ่อเพชรอุดรพูดแล้ว
โอ้ อีหลาคำแพงลูก
ค่ะ
บอกกับพี่น้องต่อเลยลูก
ค่ะอีหลาน้อยขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณความฮักความแพงจากพ่อพ่อแม่แม่สุขุสุคนนะคะ ขอเสียงชาวจังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอดังๆกว่านี้นะคะ
เอากระเจ้าของมาขอหน่อยเนาะ
ฮะ
กระเจ้าของมาขอหน่อยเนาะ
อีหลา
ฮะจ๊ะ
คำแพง
จ๊ะ
จำได้ว่าเจ้าของใส่ชุดนี่ ไทยเอ็มวีอยู่ใส่
อยู่นี่แหละค่ะ
อยู่ไหน
อยู่ข้างโบสถ์นั่นค่ะ ใช่ไหมคะ
อีหลาข้าเจ้าเอิญว่าพระธาตุขามแก่นจำลอง
อ๋อพระธาตุคำแก่นจำลอง
อีสามึงไปสอนหลานไม่ได้บวชพระ
จักสีสอนจะได้ไหนเจ้ายังสอนบ่อันหลานก็ยังว่าจื้ออยู่
บวชพระนสูจะไม่ว่าโหด
อุ้ย พี่น้องแขขอบอก
เออ
อีกจังแยงเนาะค่ะเนาะที่ว่าช่วงหลานร้องเพลงที่พี่น้องยื่นโทรศัพท์มาให้หลานเพราะงั้นว่าหลานยิงนะพี่น้องเด้อที่ว่าจับโทรศัพท์ถ่ายรูปน้ำเพราะว่ามันมีเหตุการณ์เมื่อนั้นมีคนมาขอถ่ายรูปจังสิล่ะพี่น้องค่ะไอโฟน16เทมาให้หลานพอหลานจับเอาโทรศัพท์ปุ๊บ
ครับ ครับ อ๋อ พอจับเอาโทรศัพท์ปุ๊บครับเปิดขึ้นมิตรหนังปวกลากลากทุก
โอ้ย บอเป็นเขตนั้น
มาแมนบอก
บอพอดีหลานจับโทรศัพท์ปนี้เฮ็ดไอโฟนพอนี้น่ะจอพอเล่นแตกไปทั้งรูปทั้งได้เสียเงินสองไอโฟนนะครับพี่น้องค่ะ
ครับเบิ่งแต่ในทีวีพร้อมเห็นตัวจริงคนที่ทุบทีวีทิมมึงสิติแม่ อยู่ในทีวีเถ่าอยู่เดี๋ยวพ่อเถ่า
เจ้าเข้าใจ อย่าแป้ว
แม่คอยให้เจ้าลอยนึง
โอ้ย พัดมาอย่างกะ
เป็นมาในทีวีเถ่าอยู่นี่อยู่พ่อเถ่า
อ๋อบังในโสเทา
เออ
ตัวจริงบ่เทาเจ้าหูแจ๊กวะ
เออ
เพิ่นบอกตามมารยาท
โอ้ พ่อไปทัวร์ อีนี่ติแม่ คอยเถ่าอีหลีบอกบอเห็นบอก
บ่ บ่เหลือ
ผู้ใดว่าหนูพ่อเถ่าขอเสียงเน่
เดี๋ยว
ไปดีใจ
อันผู้ห้อง
ไม่หยังลูกหยังเอาเห็นหยัง
โอ้พระจิตไทยรูป
มานี่เจ้าถ่ายรูปบอก เจ้าอยากถ่ายรูปเป็นบ่
ยาย ยาย
เอา
โอ้ย
ไม่เอา
อีนึงบ่เล่นกันเป็นผู้นึงเล่นบ่เป็นจังซี่
เป็นไง
ถ่ายรูปเจ้าคู่กับเพิ่น
แล้วบอกว่าถ่ายรูปไปข่อยแน่เราบางสิไหม
มาแต่หลานเจ้าขวางก็คือกันนั่นแหละ
เอาข่อยถ่ายให้
ถ่ายคู่แล้วแม่
โดนๆเจ้าสิอยู่น้ำคนหลายๆได้ไหม
โอ้
มาค่ะคุณยายเดี๋ยวหนูถ่ายให้
เอาเนี่ย
เอ้า
แม่เอาหนึ่งสองสาม
หนึ่ง ว่าจุดถูกติดปะเนาะนะลูก
ไอถ่ายด้วยไหม เออเอา
เอาเฮ็ดประสูบ้านพ่อสูดอก
หนึ่งสองแชะ หนึ่งสองแชะโอ้
นี่
ยานาแหละ
แม่นบ่ แม่นบ่ เฮ็ดรอดนี่บ้านพ่อนี่พ่อหนู
เออ โอ้ย
ไม่ใช่พ่อ
ให้สั่น
ปู
แม่
หากค่าตัวสองคนนี้วันนี้
สิแม่หักยังค่าตัว
ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับที่เราเรียนกันนะครับคันเพื่อเป็นคันสมมุติว่าคำใดว่าจะใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยอีพ่ออีแม่หลายๆครับผมนะโอ้ย
ยับแป้ว ยับ ยับแป้ว
ให้มันสมชุดได้ลูก ชุดบักงามนี่ชุด 2-3 หมื่นแฟนคลับตัดให้นี่ ยางดีๆให้เบิ้งได้เปียง
เอาแยง
โอเคค่ะเดี๋ยว
แยงแบบนี้เก็บพัดแก้มน่ะนะเฮ็ดเป็นว่า
อุ้ย เอาดีๆนะ
เอาหนึ่งสองสาม
ชุดนี้แม่นบ่ที่มาถ่ายเอ็มวีอยู่เฮียนหลังนี่แม่นบ่
ไม่ใช่ค่ะ
มืดๆอสอบ่เปิดไฟเฮาจำได้บ่
ไม่ใช่ค่ะ คุณย่าไม่ใช่ชุดนี้คุณย่า
ชุดไหน
ดูดีๆดูในรูปดีๆมันไม่ใช่
รู้ไหน ใส่ละชุดไหน บ่มีน
เอาแงงหนึ่งสองสาม
นางสาวศักกุณาพรแสนปากดีหมายเลข1มิตรแกนจังหวัดมหาสารคาม อายุ12 ปี
เนี่ย ปีหน้ากูย่านกูได้เฮ็ดไฟอยู่หรอก
ขอโทษหลายๆครับอุตส่าห์ว่าที่ขายสวยขายขำทันทีเลย
แม่ เจ้าแม่เจ้าเป็นผู้บริหารอีหลีถอก
เป็นหนัง
เจ้าเป็นหัวหน้าบ้องอีหลีเตี่ย
กูก็เป็นหัวหน้าวงครูกันกับนกพงศกร
พี่โอ ไหวไหม
พี่ลีโอใจเย็นๆนะแป๊บนึงจะเสร็จแล้วขอเวลา1 นาที
หัวหน้าบ้องอีหลีติสู่
กูก็เป็นหัวหน้าวงให้กูวางเลย
ก็มาหูจักไปหาตัดสุดไปไหมมาใส่เน่ไปยังจะเอาสกอตใบมาเฮ็ดเสือซะดิ
สกอตไปแม่มึงจะไหน เสียตัวที่กูซื้อมาตั้ง5,000นี่ฮะ
5,000พี่น้องมุจะมาคือสกอตใบบ่ น่ะ
ขันมาเครื่องสกอตไปเอาไปล้างถ้วยด้วยเอา มึงจะมาฉีกเสียกูอย่างท่านี่ไหม
เอาข่อยมักแต่คนเบาใส่อีก
ว่าเป็นตัวเทียมตัวแดนนะครับขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องครับผมโอกาสหน้าให้มาเรียนงานใหม่อีกได้ด้วยครับเด้อครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องครับขอบคุณกำลังใจครับ
คะ
ฮะ
วันนี้ขอเปิดตัวพ่อได้ไหมคะ
ได้ค่ะอนุพูดเองเลยี
เด๋ยวจะพูดจำลองก่อน
ว่า
หัวหน้าหนุ่มผู้หัวหลกพ่อนกพงศกร
เศร้าเอาไม่ไป ขอบสดๆให้น้องอายนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องชาวจังหวัดขอนแก่นฝากน้องอาอายสกุณาพรครับผลงานเพลงอื่นขวัญให้อายกับมาหลักทายอยู่นี่แหละครับเฮี้ยนนี่แหละครับผมไม่ได้ไปทายไก่เนาะนะครับจะได้กับฝากพี่ฝากน้องครับเอานะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอนำพาแฟนๆไปพบกับหัว